สวัสดีจ้า มื้อนี้นะคะ SawEsanBanthung ก็สิมาผัด <coughs> ผัดผักก้านจองใส่หมูสามชั้น <coughs> สู่กินอันนี้จะเป็นหมูสามชั้นที่เราเจียวกับกระเทียมกับพริกแห้งแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่น้ำมันหอยใส่ซอสลงไปแล้วบัดทีนี้ก็สิเอาผักก้านจองลงไป อันนี้ก็เป็นผักก้านจองนาพี่เจนค่ะ ที่เราไปเก็บกัน ผัดพอให้ผักยุบก็พอนะคะ เพราะว่าหมูเราก็สุกแล้วเรียบร้อย นี่ เพิ่มไฟสักน้อยหนึ่งเนาะ เพื่อให้ผักมันสุกเร็ว จะแซ่บค่ะ ผัดผักก้านจองหมูสามชั้น ง่ายๆ แต่ว่ารับรองแซ่บแน่นอนค่ะ เดี๋ยวถ่ายผักสุกแป๊บนึงค่ะ อันนี้เราก็ใส่น้ำตาลใส่ซอสลงไปแล้วนะคะ บัดนี้ก็ท่าให้แค่ผักสุก เราแล้วเราก็ชิมรสชาติเบิ่งก็เป็นอันว่าเสิร์ฟได้ ถ้าเกิดว่ารสชาติถูกใจ เนี่ยค่ะ ผักอะยุบแล้ว บ่ต้องเอามันสุกหลายนะคะ เพราะว่าผักก้านจองในเราก็คือกินดิบก็ได้ เดี๋ยวชิมรสชาติเบิ่งค่ะ อืม เพิ่มซอสเข้าไปนิดนึงค่ะ บ้า เข้าท่าที่ละเนาะ ผัดผักก้านจอง ใส่หมูสามชั้น เนี่ยค่ะ ซ้ำนี่ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟล่ะ ซ้ำนี่ก็ ป๊าด แต่แซ่บแท้ค่ะ นี่ค่ะ ซ้ำนี่ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ